สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชา วิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนนักเรียนในเรื่องพืชดอกต่างๆ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก่อนอื่นนะคะ เราไปลับสมอง 3 ข้อกันเลยค่ะ ลับสมอง Number one number one พืชดอกคืออะไร กอไก่ พืชที่เจริญเติบโตแล้วมีดอก ขอไข่ พืชที่เจริญเติบโตจากดิน Number two number two การหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องของพืช เรียกว่าอะไร กอไก่ วัฏจักรของสัตว์ ขอไข่ วัฏจักรของพืช Number three number three ข้อใดเป็นพืชดอก กอไก่ ลา ขอไข่ ทานตะวัน ถ้านักเรียนทำเสร็จทั้ง 3 ข้อแล้วนะคะ เราไปตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 พืชดอกคืออะไร ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ พืชที่เจริญเติบโตแล้วมีดอกค่ะ ข้อที่ 2 การหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องของพืช เรียกว่าอะไร ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ วัฏจักรของพืชนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นพืชดอก ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ทานตะวันค่ะ วันนี้ teacher จะพานักเรียนไปพบกับพืชดอกต่างๆนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าพืชดอกคืออะไร ถ้ายังไม่รู้ งั้นเราไปรู้กันเลยค่ะ ดอกไม้นะคะ กลีบดอกนะคะจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสร มีสีสันสวยงาม หรือมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรได้ค่ะ ต่อไปกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะ ต่อไปส่วนต่อไปคือฐานรองดอกนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ปลายสุดของก้านดอกเลย ทำหน้าที่รองรับส่วนต่างๆของดอกค่ะ ตัวอย่างพืชดอก เช่น ดอกกุหลาบ ดอกชบา ดอกลีลาวดี นักเรียนเคยเจอกันหรือเปล่าคะ ดอกบัว ดอกหน้าวัว ดอกว่านหางจระเข้ ดอกมะเขือ ดอกถั่วเขียว ดอกมะละกอ ดอกมะม่วง ดอกส้ม ช่วงถามตอบ จากรูปนักเรียนรู้จักพืชดอกอะไรกันบ้างคะ คำตอบก็คือ ยกตัวอย่างมีดอกชบา ดอกทานตะวัน ดอกบัว ดอกจำปี ดอกมะลิ หรือดอกกระเจียวค่ะ จากรูปคือดอกของพืชใด คำตอบก็คือ ดอกของกล้วยนั่นเองค่ะ จากรูปคือดอกของพืชใด คำตอบก็คือ ดอกของมะพร้าว รูปสุดท้ายนะคะ จากรูปคือดอกของพืชชนิดใด คำตอบก็คือ ดอกดาวเรือง Topic พืชดอกต่างๆ วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำนะคะ จงยกตัวอย่างพืชดอกที่นักเรียนรู้จักมา 5 ชนิดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ สรุปเรื่องพืชดอกนะคะ พืชดอกคือพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะออกดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ ซึ่งทำให้สามารถเกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชจึงมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ teacher ทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย